อ้อมไปด้านหลัง
ครับผม
เจอกันที่จุดนัดพบ
หน่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของฮิกรอเป็นระลอกสอง
ล้อมพวกมัน
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ
ทราบแล้ว
ล้อมพวกมัน รายงานเข้ามาผมถูกยิงต้องการความช่วยเหลือ
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
หลบไป ชิบหายเลย
ล้อมพวกมันผมจะนำเอง ผมถูกยิงต้องการความช่วยเหลือ
ตายสิเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
เพื่อนร่วมทีมล้มแล้วช่วยตัวประกันได้แล้วเจอกันที่จุดนัดพบ
ซ้าย25 Uncle Baker 1ซ้าย25ลด50ยิงเพื่อหวังผลเปลี่ยน ทราบแล้ว Uncle Baker 1 147เอาล่ะพวกคุณขอให้อยู่ตรงนี้นะ ผมจะไปคนเดียว